นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยบริติชโคลัมเบียหรือ ยู บี ซี ของประเทศแคนาดาครับ ได้ตีพิมพ์ผลการศึกษานี้ลงในบริษัท Psychological Science ได้ระบุว่ากลิ่นกายเฉพาะตัวของคนรักช่วยทำให้การนอนหลับของอีกฝ่ายนั้นสามารถทำได้อย่างสนิทและมีคุณภาพดีขึ้นนะครับ เทียบเท่ากับการได้รับฮอร์โมนเมลาโทนิน แม้จะเป็นการได้กลิ่นทางอ้อมจากสิ่งของต่างๆโดยไม่รู้ตัวก็ตาม จากการทดลองกับอาสาสมัครกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คน แต่ละคนจะได้เสื้อยืดสองตัวครับ ให้นำไปใช้เป็นปลอกหมอน ซึ่งหนึ่งในจำนวนของเสื้อยืดเหล่านั้น คือเสื้อยืดที่คนรักของอาสาสมัครได้สวมใส่ไปแล้ว และอีกส่วนหนึ่งคือเสื้อยืดของผู้อื่น โดยอาสาสมัครจะสลับใช้เสื้อยืดทั้งสองตัวที่ได้รับนะครับ สวมทับหมอนที่ใช้หนุนนอนคืนละตัว โดยไม่ทราบว่าเสื้อตัวไหนเป็นของคนรักหรือคู่ครองของตนเองนอกจากนี้ยังมีการใช้อุปกรณ์ตรวจวัดคุณภาพการนอนกับอาสาสมัครในทุกคืนอีกด้วยครับ โดยผลปรากฏว่าอาสาสมัครส่วนใหญ่นอนหลับสนิทและสบายขึ้น ในคืนที่หนุนหมอนที่มีเสื้อยืดที่ติดกลิ่นตัวจากคนรักของตนเองสวมทับอยู่ ส่วนอุปกรณ์ตรวจวัดคุณภาพการนอนก็แจ้งผลที่สอดคล้องกันด้วยนะครับ ชี้ว่าอาสาสมัครที่ได้สูดกลิ่นกายของคนรักนั้น สามารถนอนหลับได้ดีขึ้นกว่า สองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับคุณภาพการนอนของแต่ละคนก่อนเข้ารับการทดลอง โดยที่มาลิส ฮอฟเฟอร์ นักศึกษาวิจัยระดับปริญญาเอกของ ยู บี ซี เอง เป็นผู้ริเริ่มการศึกษาทดลองครั้งนี้บอกว่าผลที่ได้จากการสูดกลิ่นกายของคนรักที่ติดเสื้อผ้ามีประสิทธิภาพเทียบเท่ากับการได้รับฮอร์โมนเมลาโทนิน ซึ่งเป็นสารช่วยให้นอนหลับที่นิยมใช้กันอยู่ในปัจจุบันนี้ โดยนักวิจัยยังแนะนำด้วยนะครับว่าเราอาจนำวิธีดังกล่าวนี้ไปใช้เวลาที่ต้องการเดินทางไปต่างถิ่นต่างแดน และต้องค้างคืนในสถานที่ไม่คุ้นเคยด้วยการพกพาเอาเสื้อที่มีกลิ่นคนรักติดตัวไปด้วย ก็น่าจะทำให้นอนหลับพักผ่อนได้ง่ายขึ้น โดยเชื่อว่ากลิ่นของคนรักที่ผูกพันกันมาเป็นเวลานานนะครับ อาจกระตุ้นให้อีกฝ่ายนั้นเกิดความรู้สึกอบอุ่นปลอดภัยและผ่อนคลายเสมือนตัวของคนรักมาอยู่ใกล้ชิดกันจริงๆ ซึ่งนำไปสู่การนอนหลับที่สนิทและสบายขึ้นได้นะครับ